สวัสดีครับคุณผู้ชมครับรายการถอนพิษวันนี้นะครับ อาจารย์เจิมศักดิ์ปิ่นทองและคุณอัญชลีพรโกสุมไม่อยู่ก็เลยเหลือแต่ผมกับอาจารย์วันชัยสอนศิริจะมาถอนพิษกันวันนี้ครับสวัสดีครับอาจารย์วันชัยครับ
สวัสดีครับคุณวิทเยนครับ
ครับ
วันนี้เรามีเรื่องอะไรที่จะต้องถอนพิษกันบ้างคุณวิทเยน
วันนี้ วันนี้นะครับเรื่องแรกที่คงหนีไม่พ้นที่จะต้องพูดถึงก็คือว่า ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีกรณีการเสียชีวิตของพันเอกอภิวัน อดีตรองประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับ
ผมว่ามันก็น่าจะเป็นมรณานุสติของคนที่ยังมีชีวิตอยู่
ใช่ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยคงต่อเนื่องจากเรื่องเดิมครับว่า ตอนนี้มันมีข่าวลือข่าวปล่อยเยอะนะครับเต็มไปหมดทั้งข่าวลือบนโลก ออนไลน์โลกโซเชียลมีเดียเขาเรียกว่าอะไรนะครับอาจารย์เวลาข่าวลือมันออกมาในโซเชียลมีเดีย
เขาเรียกว่ามโนโซเชียล
มโนโซเชียลเป็นคำเออมันฟังผสมผสานนะครับอาจารย์
<laughs> เออนะฮะ
มโนนี่ภาษาไทย
เออ
ไม่ใช่โมโนนะอาจารย์ มโน
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราน่าจะต้องมาถอนพิษอยู่ๆดีๆไปลือกันว่าเอ๊ะ คุณเฉลิมตายเสียแล้ว
ฮะ
จนกระทั่งคุณเฉลิมจะต้องออกมาชี้แจงแสดงตนให้สังคมได้เห็น
ครับ
ผมว่าไอ้ข่าวลือข่าวปล่อยข่าวอะไรต่อมีอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องถอนพิษกันเสียในวันนี้
ครับเพราะฉะนั้นเรื่องแรกเนี่ยเราไปดูเรื่องของพันเอกอภิวัน
พฤษภกาสร อีกกุญชร อันปลดปลง โททนเสน่งคง สำคัญหมายในกายมี นรชาติวางวาย มลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดี ประดับไว้ ในโลกา เสียงแซ่สองหรือกลด่า คือสิ่งที่เหลือทิ้งไว้ จากการจากไปของผู้วายชน ไม่เว้นแม้แต่กรณีการเสียชีวิตของพันเอกอภิวันวิริยชัย ที่สร้างกระแสความคิดเห็นที่แตกต่างกันอย่างแพร่หลาย เพื่อเป็นอนุสติกับสังคม เราจะถอนพิษ และเรียนรู้จากกรณีเช่นนี้กันอย่างไร
อาจารย์ครับเมื่อหลังจากคนเราไม่ว่าใครก็ตามวันหนึ่งเราหนีไม่พ้นที่จะต้องจากโลกนี้ไปเนี่ยนะครับ
ครับ
แต่อาจารย์ถ้ามองในเรื่องนี้ในทางธรรมเนี่ยอาจารย์อุทาหรณ์ที่ได้จากเรื่องนี้หรือเอามรณานุสติมาจับเนี่ยอาจารย์เห็นยังไงครับ
ผมว่าคนเราในขณะที่มีชีวิตนะคุณวิทเยน
ฮะ
มันมีทั้งความดีและความชั่วอยู่ในตัวของคนคนนั้น
อ่าครับ
บางคนอาจจะดีมาก
อ่า
บางคนอาจจะดีน้อย
ครับ
หรือบางคนเนี่ยชั่วมาก
ฮะ
หรือบางคนอาจจะชั่วน้อย
ฮะ
ที่จะดีไปทั้งหมดเป็นผ้าขาวชนิดที่ว่าโอ้โหไม่มีความชั่วเลยเนี่ยมันคงเป็นไปไม่ได้นะคุณวิทเยน
ใช่เพราะว่าคนเราทุกคนเกิดมาเนี่ยมันมีทั้งด้านมืดด้านสว่างมี
เออ
เรื่องที่คนอื่นรู้เรื่องที่คนอื่นไม่รู้
อืม
มีทั้งดีทั้งชั่วหมดทุกคน
และในขณะเดียวกันในชีวิตของคนที่เกิดมาทั้งชีวิตแม้ว่าจะไอเป็นโจรห้าร้อยยังไงก็แล้วแต่
ครับ อืม
ก็ไม่ได้หมายความว่าในชีวิตของเขาเนี่ยจะชั่วช้าหรือเป็นผ้าดำไปทั้งหมด
เขาก็ต้องมีความดีอยู่บ้างนึง
เออมันต้องมีจุดขาวๆอยู่ในผ้าดำนั้นบ้างนั่นหมายความว่าชีวิตของมนุษย์เนี่ยทุกคนที่เกิดมาบนโลกใบนี้มีทั้งดีมีทั้งชั่ว
เมื่ออาจารย์บอกว่ามีทั้งดีมีทั้งชั่วเนี่ยทำให้ผมนึกอีกมุมหนึ่งว่าก็เท่ากับว่าคนแต่ละคนทุกคนเนี่ยก็ย่อมมีทั้งคนที่รักแล้วก็คนที่เกลียดใช่ไหมอาจารย์
เป็นธรรมดาเลย
ฮะ
คนรักเท่าผืนหนังคนชังเท่าผืนเสื่อ
ฮะ
โบราณว่าไว้เพราะนั้นคนรักนี่อาจจะมีอยู่กลุ่มหนึ่ง
ฮะ ฮะ
แต่ในขณะเดียวกันคนเกลียดก็อาจจะมีเยอะเป็นธรรมดานะครับ
ครับ คือถ้าถ้าสมมติว่าเอาง่ายๆว่าถ้าคนที่เสียชีวิตเนี่ยคนที่รักเขาเป็นพ่อแม่เป็นลูกหลานหรือเป็นเพื่อนรักเนี่ยก็จะมองเขาเห็นแต่ในด้านที่ดีๆเพราะว่าเขามีทั้งด้านดีและแน่แง่ร้ายแต่คนที่เกลียดเขาเนี่ยก็จะผุดออกมากลด่าในเรื่องที่เลวร้ายออกมา
ถูกต้อง ครับ ครับก็เป็นธรรมดานะครับคนรักคนเกลียด
ครับ ครับ
แต่เมื่อตายไปแล้ว
อืม
จากโลกใบนี้ไปแล้ว
ครับ
สิ่งที่มันจะเหลืออยู่ในความทรงจำของคนรุ่นหลัง
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นคนรักหรือว่าคนเกลียดเราก็ตาม
ครับ
มันจะมีความทรงจำที่ปรากฏอยู่
อืม
นั่นก็คือไม่ได้เกี่ยวกับความร่ำรวยของคุณ
อืม
คุณวิทเยนจะรวยมหาเศรษฐีขนาดไหนหรือใครก็ตามบนประเทศไทยนี้รวยที่สุดขนาดไหนถามว่าผมไปจำความรวยเขาไหมเวลาผมมีชีวิตอยู่ผมกินเงินของคุณวิทเยนหรือเปล่า
เปล่าอาจารย์
ใช่เพราะฉะนั้นคนรวยก็คือคนรวย
คือผมตายไปแล้วอาจารย์ก็ไม่ได้มรดกอะไรจากผมเพราะอาจารย์ก็จะจำแต่ว่าผมเคยทำอะไร
ไม่ได้ ผมจะไปจำทำไมเออแล้วก็ไม่ได้จำว่าไอ้หมอนี่มันมีตำแหน่งใหญ่โตเป็นปลัดกระทรวงเป็นอธิบดีเป็นผบตรเป็นผบทอทรทบ
อ่า ครับ อืม
มันไม่ได้มีใครจำอ่ะผมถามคุณวิทเยนดูเอาแค่ผบทบ
อา
ในชีวิตคุณเนี่ยคุณจำได้สักกี่คน
ผมจำก็ได้อย่างมากก็ สามสี่ คนสุดท้ายอาจารย์ครับแต่
เออแต่ถามว่าคนหลังๆก่อนหน้านี้
ที่บางท่านเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย เราอาจจะนึกไม่ออกด้วยซ้ำไปว่าท่านชื่ออะไรเป็นยังไง
เออ คนบางคนที่อาจจะมีบทบาทสำคัญเท่านั้นในบ้านในเมืองเราอาจจะจำได้
ครับ อา
นะเพราะนั้นดีชั่วต่างหากครับคุณวิทเยน
ครับ
มันจะอยู่ในความทรงจำของมนุษย์และคนบนโลกใบนี้และคนรุ่นหลังๆเพราะนั้นถ้าเราเคยไปอ่านหนังสือของหลวงวิจิตร
ครับ อา ครับ
ความยิ่งใหญ่ของมนุษย์เนี่ย
อา
มันไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณรวยที่สุดในโลกนะคุณวิทเยน
ครับ
เพราะมนุษย์ทุกคนเนี่ยมันเกิดมามันมีโลภโกรธหลง
อืม อา
ใครที่มีโลภะมากที่สุด แล้วคุณรวยมากที่สุดเขาก็ถือว่าเป็นการสนองกิเลสของคุณได้มากที่สุดแล้ว
อา
เพราะนั้นคนรวยที่สุดก็แปลว่าคุณประสบความสำเร็จในตัวโลภะของคุณแล้วผมจะลองให้คุณลองนึกนะยกตัวอย่างเอาเช่นมหาตมะคานธี
อา โอ้ เราก็ต้องนึกถึง หนึ่ง เป็นหนึ่งในคนที่ต่อสู้ด้วยวิธีสันติอหิงสา
เออเห็นไหมเนี่ย
นะครับ เป็นคนแรกๆ
เขามันรวยที่เขารวยที่สุดในโลกไหม
ของโลกเลยที่ทำให้
ไม่ได้รวยเลยจนซะอีกอ่ะ
ไม่นะครับอา อำนาจก็ไม่ได้มีนะอาจารย์เพราะว่าต่อสู้ชนะเสร็จก็ไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี
เออ
ไม่ได้มีอำนาจที่ยิ่งใหญ่
แต่ปัจจุบันแม้แต่คุณวิทเยนเป็นคนรุ่นหลังผมเองเป็นเด็กเล็กกว่าเราอีก
ครับ ครับ
ยังรู้จักมหาตมะคานธี
ครับ
อ้าวลองลองลองนึกกันดูซิว่าคนที่ยิ่งใหญ่
แค่เงยหน้าขึ้นไปเห็นหลอดไฟเนี่ยอาจารย์
เออ
ก็ต้องนึกถึงโทมัส แอลวา เอดิสัน ใช่ไหมอาจารย์
เออใช่
เพราะเขาเป็นคนคิดหลอดไฟ ถ้าไม่มีเขาไม่มีนวัตกรรมที่เขาคิด
เออ เออ
คนก็อาจจะไม่ได้จดจำชื่อของเอดิสันว่าคือใครด้วยซ้ำไป
หรือกาลิเลโอ
อา
เห็นไหม
จริงกาลิเลโอเนี่ยคิดเรื่องแรงโน้มถ่วงของโลกใช่ไหมอาจารย์
ใช่ เออ
แล้วทั้งที่ตอนนั้นเนี่ยเขาเป็นศัตรูกับคริสตจักรด้วยซ้ำ
เออเออ
แต่คนก็ยังจดจำในสิ่งที่เขาคิดค้นให้กับโลก
รวยไหม
รวยไหมผมยังไม่ทราบเลยว่าเขารวยหรือเปล่านะ
<laughs> คนพวกนี้ไม่ได้รวยเลยถ้าเราไปดูในประวัติเขาจริงๆนะแล้วก็มีตำแหน่งอะไรใหญ่โตทางการบริหารไหมไม่ม
ครับ ฮะ ไม่มีไม่ได้เป็นสสด้วยอาจารย์
ี เออแต่แม้แต่คนอย่างคุณวิทเยนอย่างผมยังต้องจำเลย
ฮะ ใช่
รู้จัก
ครับ
กี่ปีแล้วเนี่ย
โอ้ กาลิเลโอนี่น่าจะหลาย เป็น เป็นพันปีไหมครับอาจารย์
<laughs> ไม่รู้ละเอาละ
ครับ ถ้าเกิดย้อนไปไกลจริงๆอาจารย์ถ้า
ใจเอาเอา
เอา
พระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้า สองพัน กว่าปี
เออเห็นไหม
สองพัน ห้าร้อย กว่าปี
พระองค์ ถามว่ารวยที่สุดในโลกไหมผมว่าจนที่สุดในโลกมีผ้าสามผืน
ครับ
นอนโคนต้นไม้
ฮะ
ต่อไปมีคนเคารพนับถือศรัทธามากก็สร้างมหาวิหารให้
ครับ ครับ
แต่จริงใหม่ๆนั้นก็คือนอนโคนต้นไม้
ฮะ
อาหารเป็นยังไงครับขอเขากิน
อา ใช่ ท่านต้องบิณฑบาต
เห็นไหมเนี่ย
ซึ่งคนก็จะจดจำท่าน ถ้าท่านไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้า ไม่ได้ตรัสรู้ ไม่ได้เผยแพร่หลักธรรม ก็คงไม่มีใครจำเจ้าชายสิทธัตถะได้
ใช่นั่นคือความยิ่งใหญ่ของพระองค์ก็คือได้เอาพระธรรมคำสั่งสอนนั้นมาให้บนโลกใบนี้
ครับ
เอาพระเยซูคริสต์
อืม อา
พระอัลเลาะห์เจ้า ทั้งหมดเหล่านี้นี่เป็นผู้ยิ่งใหญ่บนโลกใบนี้ทั้งสิ้นเลยนะ
ครับ
ได้นำคำสอนเป็นศาสดาในการให้ความรู้ให้ความคิดตลอดจนให้การดำเนินชีวิตแก่ศาสนิกแต่ละศาสนา
ฮะ ฮะ
แล้วยังมีคนอื่นๆอีกเยอะผมเชื่อเหลือเกินว่าคุณวิทเยนเนี่ยคงเห็นว่ามีพระคุณต่อบนโลกใบนี้
นั่นคือคนที่เราจดจำในมองในแง่ดี คือหลังจากที่เขาวายชนไปแล้วหรือเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย สิ่งที่ประดับไว้เป็นเกียรติยศของเขาคือคุณงามความดี
ใช่และทำความดีและทิ้งกับสิ่งดีๆไว้บนโลกใบนี้
ใช่ไหม แต่คน
นะ
คนที่เลวๆสุดขั้วที่คนอาจจะจำได้ก็ยังมีอย่างฮิตเลอร์อย่างเงี้ยอาจารย์ คนก็จะจำไปอีกมุมหนึ่งนะอาจารย์
คนเออแปลว่าคนก็จะจำในส่วนมุมที่ว่าสุดขั้วของเขาเลย
ฮะ
ฆ่าคนนี่เป็นหมื่นเป็นแสน
คือทำลายล้างมนุษยชาติเลย อย่างนั้นเนี่ยนะ
เอออันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่ง
ฮะ
นั่นคือมุมที่คนจะจำคนจากไปบนโลกใบนี้นั่นก็คือความดีกับความชั่ว
ฮะ
ผม